เอาไปครับตอนนี้คุณยายนางกำลัง
แล้วมีหลายแต่นี่มาเบิ่งลูกเบิ่งหลานลูกบัดนี้ไปลงไป
ใส่ หัว บู๊ย
ลงไปพี่ลงไปลูกหลาไป
หมากับไรพ่อหมา
หมาก็ได้พ่อหมาออกลูกก็มีแต่ตัวแม่คนก็ออกแต่ตัวแม่
เออ ครับ ออกแต่ตัวแม่
เออ
ออกแล้วออกอีก
แมนควายก็ออกแต่ตัวแม่
ครับ
โอ้ยมีแต่โศกโศกโศก ลูกข่อยว่าโอ้ยว่าซั่นลูกสาวข่อยว่า ผู้เราเลี้ยงนะ
ครับ
โอ้ยหมาก็ออกแต่ตัวแม่คนก็ออกแต่ตัวแม่สั่นโพดกูรวยคัก
รวยรวยเลยตัวแม่
ย่าย่า จ้าย่าย่าว่า ปีนี้ได้สามหญิง
โอ้ยออกแต่ตัวแม่ควายก็ยังพ่อว่าอยู่ด้วยแต่หมานี่ที
กับควายนะเว้าพื้นค่วายนะสามตัวนะ
ครับทำหมานี่โอ้ยตั้งแต่ผู้ออกมาปล่อยกับหลายพวกอันเขาออกมาปล่อยกับหลายพวกแห้งแล้วมาออกอยู่นี่อีก
ออก มีแต่ตัวเถิกหรอก ของลูกสาวจังค่อยตัวแม่
ครับ
เดี๋ยวเกี่ยวเจ้าขี้อันนี้ไว้แล้วบ่นายทายแล้วบ่นี่อันนี้
อันไหนล่ะครับคุณยายนะ ทายไปแล้ว
บอก
นะครับ
เอาธนบัตรนี้
มี FC โอนตังมาให้อยู่500ผม พระท่านได้ไปกด เดี๋ยวมารอบหน้า
ก็ไว้หันละจังค่อย
ครับ เดี๋ยวมารอบหน้าเนาะ
อันนั้นอันแต่ว่าคันเพิ่นโอนเข้ามามีอยู่บ่เมื่อวานลูกชายเอาลงมาให้1,400ดิเมื่อวาน
ครับ
ของแม่จักผู้ใดโอนเข้ามาแน่เดี๋ยวบ่ส่งสลิปให้แม่แม่
ครับ
โอนเข้ามาโลดแม่ได้ว่าล่ะว่าสั่นบอกลูกชายผู้เป็นอบตเนาะ
ครับ
ไปเบิ่งตังให้แม่รู้มีบ่ว่ามีเงินซื้อข้าวให้หมาซั่น ไปโอนเบิ่งแม่ว่าซั่นมีอยู่1,400ว่าซั่น
ครับ
เออ1,400ก็เติมเน็ตให้แม่200เด้อล่ะว่าซั่นแล้ว
อ๋อพูดถึง เติมเน็ตเติมโทรศัพท์มี FC ขอเบอร์คุณยายนางมาอยู่ ผมบ่มีเบอร์บาทนี่
เอา
อัน เบอร์ที่จดไว้ก่อนหน้านี้หายไหมครับคุณยายนาง คุณยายนางเอาเดี๋ยวเขียนเบอร์โทรลงใส่สมุดผมจะเขียนลงใส่สมุดใน
เบิ่ง
FC เพิ่นเบิ่ง
แม่จะเขียนให้อัน
นะครับ แต่ว่าตัวเน้นตัวไอ้นี่มีแล้วเนาะตัวฟันมีแล้วมันบ่ครับตอนนี้ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
จ้า นู่นจ้ะ
คือตอบว่ามั่นใจแท้
เอา064อย่าเฝ้าถามแม่แม่สิลง
ครับ
9966ของเจ้านะบัดนี้7749
ถูกต้องบ่ครับคุณยายนะเบอร์โทรเบอร์นี้เนาะ
จ้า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 เบอร์นี่ละเบอร์เน็ตนะ
อ๋อ064เนาะ
จ้า
โทรมากก็ได้มันบ่
แมนโทษกับเขานี่ โลดแล้ว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
064
9966
9966
749สวยคักบ่เลข
749
จ้า
สวยอยู่ครับ เลขเบอร์โทรคุณยายนาง
ฮะล่ะโทรมาเบอร์นี่ล่ะคันส่งเงินก็โอ้ยาย ยายหนึ่งนะว่า อีแม่เอ้ยมีหน่อยใส่หน่อยเด้อว่าซั่นเอาของเจ้า
ครับผม
โอนเข้ามาให้200ยายว่าซั่นข่อยว่าเท่าไรก็ดีเบิดเนาะ
ดีเบิร์ดนะครับครับ
จ้า เท่าไรก็ดีเบิดน่ะแต่ว่าแม่ว่าอันงวดนี้มันเข้าหลายๆพวกเจ้ามือใหญ่ๆเพิ่นสิบ่ซอยแม่ถมทีบ่ฮึ
มันบ่มีค่อยมีผู้ซื้อที่เลข62นะคุณยาย แปลกบ่บัดยามเลขเขาเต็มๆนะ
เออเอาอีหลีเนาะ
อีหลีครับ เขาของ FC ผมน่ะเขา ที่ผมติดตามอยู่เขาหลายสำนักอยู่ดิแต่ว่าบ่ค่อยมีคนถือ อันจักเป็นหยังกับเลข62มัน บ่
มันขาดมันออกยากกว่าซั่นบ่เขาก็ว่า
อันส่วนใหญ่น่ะบอกว่า2ดับล่างมานะ <laughs>
อยาก
โอ้ยคันดับ2ก็จบเลยเนาะบาดนี้เนาะเพิ่นก็บ่เลยบ่เอากัน
แม่น วิ่งนี่หั่น
โอ้ยวิหน่อยนักมันใส่ทุนหลาย
วิ่ง
ครับ
ผู้เจ้ามือใหญ่ๆคุณนายที่อันโทรมาหาแม่หาเจ้าดีๆนะแม่บอกว่าเบิ่ง
ครับ
บ่ต้องโทรมาหาดอกคุณแม่เบิ่ง FC ของอันอีหยังก็อันเจ้าน่ะ
คนไม่โชค
เออคนมีโชคนะว่าซั่นแต่อึกมันยังหูเนาะ
ครับ
แต่อึกมันก็เบิ่งอันนั้นแม่นะว่าคนมีโชคเด้อเบิ่งโลดเอาหันลาซื้อเอาหันลาว่าซั่นแม่ว่านี่
ครับ เอา
เอาบัดนี้เบอร์โทร
มาเบิ่งตัวเลขบาทนี่นี่ครับตัวเลขพร้อมเบอร์โทรพร้อมครับผู้ใดอยากโทรหาคุณยายนางกันนี่เด้อครับ นี่ล่ะโซสีแดงๆนี่ครับเบอร์โทรคุณยายนางครับ
แต่ว่าหมายเลขบัญชีน่ะมันอยู่นำเพิ่นหลายคนอยู่ดิหือมันสิลืมคือเก่าบ่
แม่น
ก็เพิ่นสิได้ฝากเจ้ามานี่ดินี่โอนเขาเบอร์เจ้า เนาะดีอยู่ดิแม่ว่ากัน
อันมีผู้หนึ่งอยู่ ทางเมืองนอกอยู่น่าจะอยู่คูเวตโอ้ยว่าสั้นเห็นเบิ่งคลิปแอดแล้วจำได้แล้วว่าสั้น
ยายนางตี
ยายนางเจนางว่าสั้นจำน้องเล็กได้บ่ว่าสั้นคิดฮอดเด้อว่าสั้นอยู่คูเวต
อ๋ออยู่คูเวต ไอ้เด็กผู้หญิงบ่
ผู้หญิงครับ เล่าว่าโอ้คุณยายนางเว้าภาษาอันแขกกะเก่งว่าสั้นเว้าภาษาอันอังกฤษกะเก่งเก่งว่าสั้น
ยายเล็ก
เล่าว่า
เล็กจังไหนเนาะ
จำน้องเล็กได้บ่เนาะคุณยายนางว่าสั้น
ว่าเราอาจสิเข้าทั้งนี้อยู่เด้อแม่ก็บ่ทันได้เห็น
ครับ
นี่แต่ว่าอัน มีแต่เขาเจ้าทักมา
โอ้ยแตกเองๆเลยบาดนี้
ถือเงี้ยวๆแน่แสน่ะ
<laughs> เอา
ไปยังก็ใหญ่ไว้เถอะเนาะตาสมนี่ง่วงเป็นใหญ่ง่วงจาก
เป็น ไรงัวใหญ่ไปเลี้ยงหมองไม้บ่ครับ
อันนั้นอันตะกี้เพิ่นเศร้าของอาจารย์ซื้อไว้แล้วนี่
ครับเอามานี่คุณยายมาเบิ่งในส่วนตัวเลขเนาะ
จ้า
บนนี่วิ่งศูนย์ตัวร่องมาแล้วก็คือ3แต่ว่าตัวเด่นก็คือ0นะครับคุณยายเนาะ
อืม
วงได้บ่ครับนี่
ง่วงค่ะบ่ง่วงโดดเออ
นี่ เอา
นี่นะ
บาทนี้ได้ตัวร่องมีมาให้แล้วถ้าผู้ใดบ่มักศูนย์ให้จับ
อืม
3นะครับบาทนี้ มีเลข3ตัวมาให้พร้อม307กับ308
โอ้ยคันมันบุ่มอีดีนะแม่สิซื้อลอตเตอรี่เด้อมันซื้อบ่ได้เห็นบ่
ครับ
เห็นบ่อัน 05 50นะแม่ก็ซื้อลอตเตอรี่สิ
ครับ
เนาะ
ครับผม
เอา
มานี่2ตัวบนนี่คุณย่านางจะเน้นไปที่ตัวไหนครับ
สองตัวบุญตี
ครับ2ตัวบนนี่ ตัวเน้นๆเลยนี่
เอา08ซะ
มักบ่ครับ08
มัก08
มัก08เนาะ
จ้า
เน้นไปที่08บ่โอ้คือมักสวนทางเดี๋ยวนะผมคือมัก07หลาย <laughs>
เอาบ่สวนล่ะ
เอาตามคุณยายเนาะเอาตามคุณยายเพราะว่าเอาแนวทางคุณยาย
แม น ฮันเด กับวง308ตัว
อ๋อวง308บ่
จ้า คันเจ้ามักตัวนั้นก็บ่วงแล้วตัวนั้นคือเป็นตัวร่องว่าซั่น
ครับ
นี่ล่ะแม่สิซื้อนะ
ตัวร่องบ่ครับตัวนี้ตัวร่องมันบ่
แมน
อ๋อตัวนี้เป็นตัวรองนะ07เป็นตัวรอง08เป็นตัวเน้น
อืม
นะครับ
ตัว
คราวนี้ในส่วนของล่าง
ล่าง
วิ่ง2แต่ว่าตัวร่องยังบ่มีให้บ่ครับหรือจังไหน
ตัวร่องเอาหยังเหรอฮือซะ
งวดว่างหันให้เด่น6รอง2เห็นบ่จับใส่กัน
เอาจังซี่
ครับ
ขั้นบ่มา28น่ะมันสิมา22น่ะฮือสิ วิ่ง2รอง2ซะ
วิ่ง2ร่อง2เนาะ
อืม
<laughs>
เพราะว่าอันนี้คือตัวมากนี่คือตัวมากเพราะว่าเฮาสิซื้อเลขล่าง
โอ้ เอา คือมักสิคือจังพากันเล่นตลกแถวนี้เด่น2รอง2วันนี้แหม
แมน มา22หั่นดิ
โอ้ เอาโอ้
เอา
ยเนาะ
จักหยังแน่เนาะ หลายดิ
โอ้ยหมาก็อยากเข้ากล้องครับผม
แมน
เอาจังสี่ครับคุณยายนาง
อืม
ให้ว่า อย่าว่าเด่น2ร่อง2เถอะ
เอาก็สิมา22หั่นนี่นี่
เพิ่น ครับ เด่น2ร่อง2วันนี้ขั้นเด่นแล้วก็อย่าร่องตัวเดียวนึงก็ได้เนาะเอา2โลดยังสิเด่น2ร่อง 2 อยู่นี่บานเด่น2ร่อง 2 อยู่นี่บาน
เออเอาจังซั่นก็ได้ เอา 22 บัดนี้เออ 22 บัดนี้ เออ เด่น2รอง2นั่นมา22 ล้าน%
เน้น22บ่ครับ
จ้ะ มา22 ล้าน% เลยท่าน
โอ้ย2นี่บ่ล้านเปอร์เซ็นต์นะ
มา แมน มากเถอะดิ
บ่
เอออย่าว่าอันมันตายโถบ่ตายจะค่ำแหงมาก
โอ้ ย บ่ตายจะค่ำ
แม่นคัน
บ่เพิ่นว่างวดวังหัน
มาคู่กัน
เพิ่นว่างวดวังหันสองน่ะมันดับล่าง
อืม
ว่าสั้นเพิ่นก็เลย นั่นแหละสาเหตุที่บ่ได้กัน
งวดนี้เลยฮั่น งวดนี้เลยฮั่น
มันบ่มีเลขดับดอกครับที่จริงนะเลขดับบ่มีเฮ็ดให้เฮาเสียโอกาสซื่อๆครับ
แม่น แม่นอี มากมาก มากคือ อย่ามาหยาดลงไปแม่
เบ้ ยบาทนี้ครบแล้วคุณยายนางมั่นใจ2,000,000%งวดนี้ครับ เลขออกวันจันทร์
จันทร์
นะครับเลขแทนวันจันทร์คือเลข2พอดีเลยครับคุณยายนาง
แม่น ยายนางก็เกิดวันจันทร์นะบัดนี้
ผมก็เกิดวันจันทร์คือกัน
ยายวัน <laughs> อันนั้นมักสองจ่องจ่องมาถึงโลด
ครับ เอานะครับนี่ก็คือ สรุปตัวเลขกลางโค้งเลยที่บาทนี่
แม่น
ล่องเบิงว่าจากนี้ไปฮอดโค้งสุดท้ายสิมีการ
เปลี่ยนแปลงบ่
เปลี่ยนแปลงหรือเคลื่อนไหวอย่างบอ นะครับหรือว่าสิเน้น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 ลงไปอีกอันนี้ก็
เน้นลงไปอีกรุ่นแล้ว
ครับต้องรอคุณยายนางพิจารณาก่อนนะครับฟังไปเรื่อยๆครับ เบอร์โทรคุณยายนางอ๋อเนี่ยนะบนวิ่ง0รอง3นะครับ02 05 07 08เน้นไปที่08ตัวร่องคือ07ครับส่วนเลข3ตัว307 308คุณยายนางฟัน308นะครับล่างวิ่ง2เด่น2รอง2 1,000,000%
มา2,000,000%เลย
เน้นไปที่22ครับผม นะครับแล้วก็เบอร์โทรคุณยายนางนะครับเนาะ0649966749นี่คือเบอร์โทรของคุณยายนาง1,000,000%ครับผมถ้าผู้ใด อยากจะโทรมาสอบถามรายละเอียดอิหยังจังใดก็สามารถติดต่อคุณยายนางได้โทรศัพท์อยู่กับตัวบ่ล่ะครับตอนนี้
อยู่
อยู่เนาะ
ซากนี่เนี่ยล่ะ
ชาติอยู่นี่ เอา โอเคครับผมก็ชัดเจนแล้ว
ชัดเจนคักปานยังงวดนี่นะ
ครับบานี้ก็พุ่นละล่อ
วันหลายๆ
โค้งสุดท้ายอย่างเดียวเลย
แม่นคงสุดท้ายเฮาสิมาติดตามอีกครั้งนึงเนาะ
ครับผมใช่ละคุณยายเฮ็ดหน้าตาสวยๆให้ถ่ายรูปจักหน่อยนะครับ <laughs> เนี่ย
<laughs> จะเฝ้าเลยโอ้ยเบิ่งนุ่งเสียรู้ละมือนี่นะ
เอางามแล้วครับผมงามแล้วเอา นี่แหละเนาะแนวทางของคุณยายนาง
เอากีบเก่าลงเนี่ยซุ่มสวยๆนะมันจังค่อยงาม
อ๋อรูปที่ถ่ายไว้ก่อนหน้านั้นบ่ครับ
ลูกก็ยังว่าเนาะ จ้า เอามันอยู่ใน YouTube แหม
ครับ
อันเห็นบ่สันร้านเฮ็ดนะวันนี้ พายายเที่ยวตลาดนะ
ครับ
เห็นว่าที่เขาขึ้นนะ นี่แต่รูปงามๆเนาะของเขาแต่งเอาเนาะเด็กน้อยเนาะ
เอา กินข้าวเที่ยงไปนี่คุณยาย
กินนะเนาะ
บ่ ผมยังไม่ได้กินอยู่เพราะว่าตาไปเลี้ยงควายดินี่
ไปเลี้ยงควายกลับมายังบ่ทันได้กิน
พูดไปเลี้ยงควายอยู่หน้าถ้ำพอดี
เศร้าที่เขาบอก
ดำหน้า ไถไป เอารถมาปั่นมาหยังขุดแก่เพื่อนแล้วก็เอาไปเลี้ยงควายต่อ
โอ้ยปวดเกียดหลายแนวดิ แต่ป่านนั้นยังบ่รู้อยู่
<laughs> ตอนนั้นยังบ่รวยอยู่บ่รวยดอกครับเพชรพ่อได้อยากได้กินนะครับ
แม่นอยู่
เอาแล้วสั่งกามื้อนี้เดี๋ยวรบกวนคุณย่านางสามีเนาะนะครับ
จ้า โอ้ยออกนอกเรื่องละ
ยังไงก็ขอบคุณหลายๆ